ผมใช้กระเป๋าผมใช้ดู ผมใช้เอง ห้องน้ำ โอเค อย่า แอบไว้ แอบไว้ อย่าส่งเสียงเลยจ้า แม่งรกใช่ไหม นี่เพิ่งอยู่แค่ นี่เพิ่งอยู่แค่ คืนเดียวอะนอนแค่เมื่อคืนคืนเดียวเองอะ คืนคืนเดียวเองผมอะรกแล้วตัวดิ ยังไม่ได้แบบ เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำเลยนะ มาถึงแบบนอนเลยอะนี่เสื้อ เสื้อนะครับ พี่เบียร์นะครับ Top Secret นะครับ เอฟ ซี อ่ะอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ มีแค่ห้าร้อยตัวนะครับ กระเป๋าโกยัส <laughs> กระเป๋าผม ผมบอกแล้ว ผมชอบใช้กระเป๋า นี่ของผมวันนี้เห็นป่ะ เสื้อตัวตัวไหนสวย เสื้อพี่เบียร์สวยใช่ครับ นี่ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ ใส่คว้าแชมป์หน่อย รุ่นแชมป์หน่อย นี่ ลูกไก่ นี่ไงลูกไก่ นี่ไง นี่ไง ลูกไก่อยู่นี่ไงเดี๋ยวจัดให้แป๊บหนึ่ง นี่ นี่ อ่ะ ดู นี่ แป๊บหนึ่ง นี่ อ่ะ นี่ ทำไม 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 หืมทำไม อ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อ้าว ทำไม อ่ะ พูดดิ ทำไม มันยังไง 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 มันยังไงหืมมันยังไงหืมมันยังไงหืมหืมมันยังไงหืมหืมหืม หืม มันยังไง มันยังไง เป็นไง ไม่กล้ากูหรอก นิ่ง นิ่งหมด นิ่ง เป็นไง อย่าไปฟ้องนะ เดี๋ยวโดนอีก กูโดนอีก บีบลูกเจี๊ยบก็ไม่ให้เกียรติอีก น้องจ้าบบอกเหมือนหล่อค่ะ ไม่ได้เหมือนหล่อ ตัวจริงหล่อเลย ตัวจริงหล่อเลยผมอะ ไม่ได้เหมือนหล่อน้องจ๊าบ ตัวจริงหล่อเลย มีคนบอก เฮ้ยพี่ต่อสวัสดีครับ ลูกพี่ ขอบคุณพี่ต่อมากนะครับ เอฟ ซี Mobile นะครับ ขอบคุณพี่ต่อมากนะครับ พี่ต่อน่ารักมากๆนะครับ นี่นะครับ ผมบินมาดูบอลนะครับ บอกพี่ต่อนะครับว่า เออพี่ต่อ แล้ว เออผมมาดูบอลอังกฤษสามวันคนเดียว เอฟ ซี Mobile อยากให้ผมทำอะไรมั่ง พี่ต่อก็บอกว่าเอาเลย เล่น เอฟ ซี Mobile เลย น่ารักมากนะครับ พี่ต่อนะครับ อย่าลืมไปเล่นนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี Mobile นะครับ ของลูกพี่นะครับ พี่ต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปดูบอลยูโรกับพี่ต่อด้วยนะครับ ได้หอมโชว์ไม่ได้ เสียบุคลิกหมดปากแห้งใช่ หอมไม่ได้ เอ้า จะให้หอมอะไร หอมยังไง หอมอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ หอมอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ สาวขอขึ้น ลุง
So long time no see. 어, 어떻 게 지 내?
Yeah, long time no see, but I see you. Uh, I I watch you every day. You live on TikTok.
Is you everyday TikTok?
เป็นอย่างไรบ้าง
เป็นอย่างไรบ้าง
Uh, sometime, sometime, sometime. You want P K one time, right?
Sometime I'm
Yeah.
all days live TikTok. So
Ah.
yeah, so long time no see. Thank you, follow.
Yeah. You now you stay in Korea?
Thank you. Yeah, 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 Korean. What do you do now?
Uh, now I'm in London.
London? Why? Working?
Yeah.
<gasps> Wow.
No, no. Uh, I
Wow, so beautiful.
I I just come to just come to watch football.
What's the <gasps> Too so beautiful city. Wow, London beautiful.
อ่าโอเค Just come to watch football.
언 제 까지? 어, 언 제?
ชวนไม่ได้ ชวนซวย
언제까지 있나요?
แกล้งชวนเล่นไม่ได้กูซวย
런던에. 아?
Just come to watch football. Do you like Son
คุณ อยู่ที่ลอนดอน นานแค่ไหน
Son Heung-min? Son Heung-min? Do you like?
Can I? 응?
I just uh come to watch football match.
오, thank you, follow, thank you. Turkey, London so beautiful. London weather
Okay, uh we
very good?
we P K one time.
Okay, I pick one. Okay, okay, enjoy.
Cute. Do you think this one cute? Cute or not cute or not cute?
<laughs>
This one cute, cute.
Yes, Lala. This is egg.
Oh yeah, yeah.
아,
Cute, cute.
so cute. 잠깐만. 카카이.
커
เอ่อ
커 카이.
I have someone talk talk I have some some girl talk with me she give it to me.
아, I took I'm I'm study I'm study
ขอไข่
커카이
ขอไข่
커카이 커카이
อ๋อขอไข่กูฟังเป็นของใครโลกเลย
커 카이 so 나락.
กูฟังเป็นของใครรีบออกตัวก่อนเลย
I yesterday
กู
나
ขอไข่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวบุคลิกหมดละกูไปฟังเป็นของใครซะแล้วก็บอกขอไข่มอบอีกแล้วโอ้ยเอ้ย
ไม่กินค่ะ You
ชีวิตกูเว้ย
런 던 에 아 태국에 언제 돌아오시나요? 아, come back what Thailand come back 언제?
คุณจะกลับไทยเมื่อไหร่
ไทยเมื่อไหร่คะไทยเมื่อไหร่คะ
อ่า in two days uh, on Monday
Two Monday?
Monday I arrive Thailand on uh Monday evening.
아, wow. So London very good weather? 날씨 어때?
Yeah, yeah, good weather, nice weather.
อากาศเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังเป็น ยัง
Yeah, nice weather.
Nice weather?
Yeah, but I think Korea like cold cold more than London.
Korean very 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 hot.
Oh, Korea very hot now เหรอ
Yeah, very hot.
อื ม
Weather so weather so very hot. Thailand only raining.
Yeah, Thailand always raining.
Yeah, so very cool, cool.
Always.
Thailand so cool. Very cool, cool.
You want uh come Thailand again?
Um, I go to Thailand. Let's go. Yes, it's raining. Thailand only raining.
อืม You come Thailand many time เหรอ
Yeah, I go to Thailand. I love you, Thailand. I love you, TikTok.
อ่า I love TikTok too.
<laughs> I love you, TikTok. You, you favorite Thailand what food?
Huh?
제일 좋아 요.
What does it mean?
You favorite Thailand food?
อาหารไทยที่คุณชื่นชอบคืออะไร
아,
อ๋อ I like like กะเพรา you know กะเพรา
กะเพรา 아, 팟타이 same same food?
Yeah, ผัดไทยผัดไทย very nice too. ผัดไทยกะเพรา
กะเพรากะเพรา가 very อร่อยอร่อยไหมคะ
กะเพรา and ต้มยำต้มยำกุ้ง
ต้มยำว้าไม่กินค่ะ
Yeah.
เอาขอบคุณนะคะโอ้โอเค next go to Thailand ผัดไทย
ซอยจุซอยจุ you know ซอยจุ
eating 나 먹 어볼 게
Yeah, yeah.
ฉันจะลอง
찬짜롱 어, next go to Thailand 어, 팟타유 팟타유 eating.
ผัดไทย yeah yeah next time next time.
어, 파타유 파타유가 알아이?파 타유
พัทยาพัทผัดไทยเอาพัทยา
아,
พัทยา right?
พัทยาพัทยา
พัทยา like uh
파, 파, 파 타야.
it's one and a half hour from Bangkok.
뱅커? 오, 맛
You wanna go พัทยา
so
พัดพงพัทยา
파타야, 파타 요.
ปัสอิว
히우,
หิว
히우. I'm summer 히우.
หิว I I หิว
<laughs>
too. I หิว too.
You, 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 you.
No eat for a long time. One month no eat.
너 잘, 잘, 잘 드세요. You, you, 어, 잘, 음식을 잘 챙겨 드세요. 너무 말랐어.
กูหิวเดือนกว่าแล้วนิ่งเลย
You, 당신은 잘 먹어야 됩니 다.
แห้งเลยกูเนี่ย
You, 응.
คุณต้องกินให้ดี
คุณต้องกินให้ดีค่ะ
Yeah.
You so very, you so very slim.
Slim เหรอโอ้ you very 귀엽다 too.
Yeah.
귀엽다
야빠?
귀엽다 귀엽다
<laughs>
귀 엽 다
귀 엽 다. 아, I know, I know.
Yeah.
그, I'm study.
But
아, 펜타 학 라이.
you study, you doctor
펜 타학 라이.
huh?
You know?
Again, please.
펜타학 라이.
อ๋อเป็นตาฮักหลาย พี่เบียวดีครับ
펜타학 라이. 펜타학 라이.
เป็นตาฮักหลาย like so cute
펜 타학 라이. 우 와.
เป็นตาฮักหลายอู้พี่เบียร์ไปส่งอะไรให้ให้เขาอีก
What? <laughs> You, you, you M V P?
My brother, my brother.
Oh my god, brother Kukuka, thank you.
My brother. You M V P, my brother name beer beer name beer
What your name?
Name beer. Can you say like beer?
Pia?
Can you say like I wanna drink beer?
I want to drink Pia. <laughs>
Yeah, my brother name beer.
Pia, thank you, ขอบคุณค่ะจริงๆขอบคุณ ค่ะพี่กิงค่ะขอบคุณค่ะจริงๆ
My brother name beer. He is very nice, very good boy.
ขอบคุณค่ะ Yes, so very good for you. Your brother so very good, good boy.
Yeah, my brother very good boy.
Thank you,
When when
brother. Thank you,
when you come to Thailand, uh,
Oh,
my brother can take care of you and your friend.
oh, thank you, ขอบคุณค่ะจริงๆ Wow, you, thank you, thank you. Beer, what, what, what name, Beer? You like beer like?
Beer name beer beer ใบหยก
바욕?
ใบหยก name like a tower, like a Seoul Tower.
아, 비아 바욕. ขอบคุณนะคะจริงๆขอบคุณค่ะ
เบียร์ใบหยก
เปียปายุกเปียปายุก
อ่าเบียร์ใบหยก
Wow, your brother so very so tenor so cool.
Yeah, you say you say พี่เบียร์ขาขอบคุณค่ะ Can you say พี่เบียร์พี่เบียร์ขาขอบคุณค่ะ
พี่เบียค่ะขอบคุณค่ะจริงๆขอบคุณนะคะพี่เบีย
อ่า good girl, good girl, good girl.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much. Thank you จริงๆ Wow, so beautiful.
พี่เบียร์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 น่ารักจริงๆเลย
พี่เปียน่ารักจริงๆนะ
เออ โอเค
พี่เปียน่ารักจริงๆนะพี่เปีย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  like เลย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 โอ้
กี่โมงแล้วตีเดี๋ยวผมต้องลงไปกินข้าวแล้วผมว่า
Thank you ขอบคุณนะคะพี่เปียน่ารักจริงๆนะ
กี่โมงแล้ว เดี๋ยวร้านอาหารปิด
Wow, so
อ๋อขนม
uh what are you doing now? You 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 break time?
Yeah, now.
Break?
Yeah yeah now I have to go like breakfast.
Breakfast time? <gasps> What time? What time is it? So morning?
Uh just ten a m ten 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 a m.
London?
Yeah yeah London just ten ten a m.
Ten morning. Good morning.
Yeah, in morning. Hi, okay, nice nice to meet you นกยูง
<laughs> So nice to meet you too. Have a good day.
Nice to meet you. Bye bye, see you, my friend.
นี่ Bye bye. Bye bye, my friend.
Bye bye,
Have a good day.
my friend, see you.
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
Bye bye.
Have a good meal breakfast. Thank you.
Bye bye.
ขอบคุณค่ะ for the beer. ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
Bye bye, my friend.
Bye bye.
เฮ้ยโอ้ยทำไมคุยกับผู้หญิงแล้ววันนี้มันไม่มีแรงวะ มันอยากเล่นกับลูกเจี๊ยบมากกว่าเว้ย โอ้ย น่ารักจัดอีกแล้ว ชอบอีก ทำไมวะหืมทำไม ฮะ คุยกับผู้หญิงแล้วมันยังไง ถามดิ ทำไม ฮะ คุยกับผู้หญิงแล้วมันเป็นยังไงหืมมันเป็นยังไง โอเค เอฟ ซี เดี๋ยวผมไปทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาเดี๋ยวผมมาไลฟ์คุยกันใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับ ไอช็อตน่ารักน่ารักอะฝากไปตัดตัดลงด้วยนะ ไอช็อตแบบ ไอช็อตแบบว่า เอ่อคนคุยให้ลูกเจี๊ยบอะไรเงี้ย เออ ไอน่ารักน่ารักอะนะนะนะส่วนอะไรสุ่มเสี่ยงอะตัดทิ้ง ไปมอบไปตัดให้พี่เบียร์อะที่พี่เบียร์ไปยิงให้ฝั่งนู้นอะไปตัดอันนั้นอะไปตัดที่พี่เบียร์เป็น เอ็ม วี พี พี่เบียร์ยิงให้ฝั่งนู้นอะไปตัดลง ส่วนของผมอะตัดแบบ ไอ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 ลูกเจี๊ยบเนี่ยคนคุยให้ โอเคนะ เออ สบายสบาย โอ้ย เดือนกว่าแล้ว เดือนกว่าแล้วผมอะแม่งนิ่งมานานแล้วอะนิ่งมาเดือนกว่า โอ้โห นิ่งเลยอะเข้าใจคำว่านิ่งมาตั้งแต่สงกรานต์อะแม่งแห้งเลยอะเข้าใจคำว่าแห้งป่ะ แห้งอะ โอ้ย เฮ้ย <laughs> เก็บกดเก็บกด เฮียเก็บกด เออขนม ขนมก่อนนะครับ โอเค ได้ เอฟ ซี เดี๋ยว ผมไปถ่ายแอปแดงก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมเอ่อไม่ได้ทำไอ้นี่ ไม่ได้ถ่ายแอปแดงเลย โอเคนะครับ แล้วก็ฝากดูช่องผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ